เดินเข้ามา 10 นาทีจากรถไฟฟ้านะ ก็จะมาเจอกับทางเข้า ซึ่งคนมันเยอะมากนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะที่สุดตั้งแต่มาเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะ เราได้ตั๋ว Taj Mahal กันมาแล้วเป็น full package เลย เข้าได้ทุกอย่างจะได้เหรียญมาด้วย เหรียญโทเค็นเหมือน MRT อ่ะ ราคาแค่ 740 บาทต่อคน ไม่ต้องกลัวถูกหลอกนะ ดูที่กระดานราคามันจะเขียนว่า BIMSTEC นี่คือสิทธิประโยชน์ของคนไทยที่ห้ามพลาด คุ้มค่ามากวันนี้เดี๋ยวรีบเข้าไปกันเถอะ ตื่นเต้นแล้ว คนมหาศาลมาก ไม่ต้องไปกลัวนะ ถ้าเขาบอกว่าคิวยาวอะไรต่างชาติอ่ะมันน้อย
น้อยมาก
ที่ยาวอ่ะมันคืออินเดียเว้ย
น้อยมาก
แล้วคุณจะเจอไกด์เจออะไรมา คุณไม่เอาก็คือไม่เอา เขาจะบอกว่าอุ้ยซื้อกับเขาเร็วกว่าคิวยาว ใช่คิวยาวแต่ยาวเฉพาะคนอินเดีย ดังนั้นไม่ต้องห่วงเดินมาซื้อแล้วโชว์พาสปอร์ตไทยเราจะได้ราคาพิเศษเนี่ย เห็นคิวยาวไม่ต้องตกใจนะคนอินเดียคนไทยเข้าช่องนี้เลยจ้า
แต่ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องเอาของไปฝากก่อน แล้วก็ชายกับหญิงอะแยกกันเข้า ที่สำคัญเลยคือห้ามลืมไปฝากกระเป๋าก่อนเดินไปต่อแถว เพราะว่าเขาจะให้เราวนมาอีกรอบนึงซึ่งใช้เวลานานมากๆ หลังจากที่เราแบบผ่านความวุ่นวายมานะ เราอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
Taj Mahal
<laughs> คือมัน stunning มากๆ คือมันใหญ่แบบมากๆ มากๆ
ใหญ่กว่าที่กล้องเห็นน่ะ ต้องมาให้เห็นด้วยตาเนื้อสักครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่แปลกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเข้า Taj Mahal คือห้ามเอาขาตั้งกล้องเข้าไป ต้องบอกว่าพวกเราพลาดกันมากๆ เราไม่มีรูปคู่ด้วยกันเลย เพราะเขาไม่ให้เอาขาตั้งกล้องเข้าไป แนะนำคือเอาไปเท่าที่จำเป็นจริงๆ เพราะมันจะเสียเวลาในการต่อแถวมากๆ ที่เดียวก็หมดวันละจ้า